ที่แปลกใหม่ก็คือมี 70 เลเวลนะครับ 70 เลเวลมีอะไรบ้างก็มีกล่องอันนี้บอกธรรมดา มีท่าเต้นเพิ่มมานะครับ แล้วก็ มีนี่เพิ่มมานิดนึง
Bagaimana juga tetap tampan.
ก็สวัสดีครับ เราก็อยู่กันในช่อง armwinly นะครับผม คลิปนี้ก็จะมา อธิบายเกี่ยวกับ Valor Pass ซีซั่น4นะครับผม ก็ Valor Pass นี้นะครับผม ถือว่าเป็นแบบ ซีซั่นที่คุ้มสุดแล้วนะ แล้วก็มันจะเพิ่มขึ้นจนถึง 70 เลเวลนะครับผม ก็จะได้ skin เอมิลี่นะครับสำหรับเลเวล1นะ 15 ก็ได้เป็น skin ของคิสซี่นะครับผม ตัวนี้ก็เลือก4ตัวละครนะครับ เวล30นะครับ ตัวนี้ก็เวล40ก็เลือกเป็น skin ตายาไอรีกับ เฟนิกนะครับผม ก็ ผมว่ามันก็ได้เท่าเดิมนะครับนะ เหมือนได้เท่าเดิมอะ แล้วก็จะเป็นของการเลือก skin Legend นะครับ ก็จะมีบัตเตอร์ฟลายเทนแล้วก็ เดียวมะนะครับ แล้วก็มี skin อารัมนะครับผมเลเวล60นะ สวยมากครับ skin นี้ สิ่งที่แปลกใหม่ก็คือมี 70 เลเวลนะครับ 70 เลเวลมีอะไรบ้างก็มีกล่องอันนี้บอกธรรมดา มีท่าเต้นเพิ่มมานะครับ แล้วก็ มีนี่เพิ่มมานิดนึง แล้วก็อ๋อ แต่ก่อนถ้าเวลนี้มันจะให้แบบเป็นลูกแก้วสุ่มป่าวะ แต่คราวนี้เขาไม่ให้นะครับ ให้เป็นอันนี้แทนนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นเลือกตัวละครเอมิลี่กับอารัมนะครับผม สิ่งที่แปลกใหม่ก็คือตรงนี้ครับ ดูดิ ขอให้ skin อะไรครับ ให้ skin เรียวมะนะครับผม โคตรเท่อะ โอ้โห หล่อจัดนะครับ บอกเลย สิ่งที่แปลกใหม่เข้ามานะครับ ก็ จะเป็น ของ สัปดาห์นะครับผมนะ มันต้องเพิ่มอยู่แล้วใช่ป่ะ ผมคิดไว้นะครับ นั่นน่าจะไม่เพิ่มแต่มันเพิ่มขึ้นมาให้นะครับผม ก็คือ GM เขาได้เพิ่มคะแนน เข้ามาประมาณ 500 ใช่ปะ ใช่ครับ ที่แรกมันมี 6 สัปดาห์นะครับ แต่คราวนี้มันจะมี 7 สัปดาห์ครับผม เพิ่มมา 1 สัปดาห์นะ แล้วก็คะแนนเราจะเพิ่มขึ้นประมาณ อันนี้ก็ 100 นะครับ กล่อง ไอ้พวกภารกิจ 1 อาทิตย์ก็ ประมาณ 300 นะครับ แล้วก็บวกกับอีก 7 วันนะครับ 7 วันวันละ 20 ครับ ก็เป็น 140 นะครับ ก็ทั้งหมดก็จะเป็น 164 ทุย เอ้ย ใช่ป่ะ นับเหี้ยอะไรของกูเนี่ย 104 เหี้ยอะไร 600 640 กว่านะครับ 640 นะ ถ้าจะเอามาแปลเป็นเลเวลก็ 640 ก็น่าจะเท่ากับประมาณ หาร50นะครับ หาร50นะ6เลเวล7ประมาณ6ครับ6หรือ7เลเวลนะครับก็ จะลดลงมากครับ สำหรับ Valor Pass ใครที่ทำไว้ซีซั่นก่อนนะครับก็จะได้รับเพิ่มนะครับ5เลเวลนะครับผมนี่ไงผมได้รับเพิ่ม5เลเวลใช่ไหม ตอนนี้ผมก็อยู่เลเวล6นะครับ คือตอนนี้ผมเลเวล6แล้วนะ เขาก็ให้เป็นแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับโอ้โหยังมีซีซั่น5อีกเหรอ ผมว่า น่าจะสิ้นสุดแค่นี้นะครับเดี๋ยวคนเขาไม่เล่น RoV กันนะเพราะว่ามันมี VIP อะไรประมาณนี้นะครับแต่ก่อนไม่มีนะครับแต่ตอนนี้มีนะครับ เดี๋ยวคนเขาก็ไม่เล่นกันนะครับผม สำหรับสิ่งที่แปลกใหม่ มากๆก็คือตรงนี้ครับเห็นไหม อะไรนะครับ skin เรียวมะนะครับ โอ้โหโคตรแจ่มอ่ะโคตรเท่ผมอยากได้มานานแล้วนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย ข้างหลังเรียวมะ ลูเมีย ผมว่าถ้าใครอยากจะขึ้นคอนจริงๆนะผมแนะนำห้ามเลือกครับเป็นตัวที่ลดดาวรัวๆเลย ตรงๆนะครับนะ โอเคนะครับผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมก็จะมาอธิบายให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ Valor Pass ก่อนนะผมก็หมดไป400คูปองนะครับ เอ้ยไม่ใช่400คูปองดิ ผมหมดไป300คูปองนะครับแต่ผมได้ครบหมดนะผมได้ครบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครบหมดนะ หมดแค่300คูปองนะครับผมใช้คูปองซื้อตรงนี้นะครับผม เปิดตรงนี้ครับ100กว่านะครับผมแล้วผมก็ไปซื้อเพิ่มทีหลังนะครับ แต่ซีซั่นนี้ผมก็น่าจะลองตรงนี้ป่ะ น่าจะลอง ไม่ลองเดี๋ยวครับผมจะมาเปิดเหมือนเดิมครับ มาเปิดตรงที่300คูปองเหมือนเดิมครับผม เอ้ยเราจะเปิดอันนี้ดีวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคครับ สำหรับใครที่อยากจะเปิดก็เปิดได้ผมก็แนะนำให้นะ สำหรับใครที่เปิดเป็นครั้งแรกผมแนะนำให้เปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะขั้นสูงเลยนะ ขั้นสูงเลยนะครับเชื่อผมนะ จริงๆเชื่อผม ถ้าคุณไม่เปิดขั้นสูงคุณจะเบลไม่ถึง60นะครับ เชื่อผม จริง ซีซั่นแรกดีนะผมเปิดตัวขั้นสูงสุดนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมเลยเปิดขั้นสูงสุดไปเลยนะครับผมเลยก็ได้หมดไง แต่มีบางคนครับเขาเปิด skin มูหลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเขาเปิด คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์แบบปกตินะครับผมเขาเปิดไม่ได้นะ คือเขาไม่ได้ skin มูหลาดครับน่าเสียดายมากเลย โอเคนะครับก็มาอธิบายเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม บ๊ายบาย
อยากจะชวนน้องไปดูเป็ดและน้องจะบอกว่าเป็ดพี่แม่งเด็ดปิดไฟใส่ก่อนสวดมนต์ก่อนนอนก็ทั้งชีวิตพี่ไม่ได้มีแต่ฮิตบองอยากจะชวนน้องไปดูเป็ดหลังจากดูเป็ดเสร็จเดี๋ยวพี่พาไปเสม็ดปิดไฟก่อนนอนเล้าลมหนึ่ง